ตอนนี้นะคะบนก็อยู่ที่สนแก้วนะคะ เรียกว่าเป็นลานสนแก้ว แล้วก็อยู่หน้าวิหารหลวงปู่นะคะ มีเทวรถหลวงปู่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
เขาจองให้พี่อยู่
ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ วันนี้บนก็มากับคุณแม่นะคะ แล้วก็มากับพี่ดีค่ะ ก็เดี๋ยวบนจะให้พี่ดีนะคะนำนั่งสมาธิให้ทุกคนได้เข้าถึงธรรมกันนะคะ ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนรวมใจ นิ่ง ๆ ไว้ที่กลางท้องนะครับ แล้วก็ผ่อนคลายสบายๆ นึกถึงสิ่งที่เป็นมงคล นึกถึงองค์พระ นึกถึงดวงแก้ว หรือนึกถึงบุญที่ได้ทำมา ให้ยิ่งนึกก็ยิ่งปลื้ม ให้รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
ในวาระแห่งการธรรมยาตรา กตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร
หายใจด้วยความสบาย
ณอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทส